Hi everyone, it's nice to see you. สวัสดีค่ะนักเรียน ดีใจนะคะที่ได้พบกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง Welcome to English class for K three. ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สาม ค่ะ Today we are going to learn about my face. วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะที่อยู่บนใบหน้านะคะ My face ใบหน้าของฉัน เด็กๆ look at word นะคะ มองไปที่คำนะคะ Repeat after teacher ค่ะ Word of my face. Word of my face. วันนี้เราจะเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆ ที่อยู่บนใบหน้าของเรานะคะ Teacher ขอให้ทุกคนนั้น listen ฟังค่ะ Speak พูดค่ะ Repeat after teacher นะคะ โอเค Are you ready? คำแรกค่ะ First one. Everyone look at picture ค่ะ มองไปที่ภาพนะคะ เด็กๆจะเห็นภาพแล้วเขาก็จะมี word อยู่ ตรงนั้นก็จะเป็นลูกศรชี้ไป ชี้ไปที่ไหนเอ่ย ชี้ไปที่ศีรษะค่ะ ศีรษะเป็นภาษาไทยนะคะ แต่ถ้าภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า head head. Can you spell with me? เด็กๆลองสะกดพร้อม teacher นะคะ H E A D H E A D head แปลว่าศีรษะค่ะ Next ต่อมาค่ะ Everyone look at picture นะคะ จากภาพนี้ ลูกศรชี้ไปที่อะไรคะลูก ลูกศรชี้ไปที่ผม ผมในภาษาอังกฤษพูดว่า hair hair. Can you spell with me? H A I R H A I R hair hair แปลว่าผมนะคะ เด็กๆคะ ผมของเรานั้นจะมีสีที่แตกต่างกัน different color เลย จะไม่เหมือนกัน บางคนสีออก brown น้ำตาล บางคนก็ออกจะเป็นสี black คือสีดำนะคะ โอเค next word ต่อมาค่ะ เป็นอวัยวะที่ใช้สำหรับการมองเห็นมองดู นั่นคืออวัยวะใดเอ่ย นั่นก็คือดวงตาของเราเนี่ยแหละค่ะ ดวงตาในภาษาอังกฤษเราพูดว่า eye eye E Y E I eye แปลว่าดวงตา เป็นอวัยวะที่ใช้สำหรับการมองเห็นมองดูนะคะ เป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดเลย แต่เอ๊ะ เรามีดวงตาเท่าไหร่ How many eye? เรามีดวงตาอยู่สองดวงค่ะ Two eyes two eyes T W O E Y E S two eyes เรามีดวงตาอยู่สองดวงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดคำว่า eye เด็กๆต้องเติมตัว s ต่อท้ายด้วย two eyes ดวงตาสองดวง Next word ค่ะ ต่อมาค่ะ ให้เด็กๆสังเกตจากภาพค่ะ Look at picture อะไรที่อยู่เหนือบนดวงตาเรา อ้าว ตรงนั้นเขามีจุดสังเกตเป็นรอยประให้เรามองดูด้วยนะคะ เด็กๆลองมองดูนะคะ นั่นคือคิ้วค่ะ คิ้วในภาษาอังกฤษจะมีคำศัพท์เฉพาะเหมือนกัน ภาษาอังกฤษพูดว่า eyebrows eyebrows ที่สำคัญเมื่อสักครู่teacher ได้บอกแล้วว่า ถ้ามันมีมากกว่าหนึ่งเด็กๆต้องเติม s เนื่องจากอะไรเอ่ย เนื่องจากคิ้วของเรามีสองข้าง one two ใช่ไหมคะ ฉะนั้นต้องเติม s ต่อท้าย เด็กสามารถพูดใหม่ again พูดใหม่นะคะ eyebrows คิ้วสองข้างค่ะ โอเค เราจะไปต่อที่คำศัพท์ต่อไปนะคะ next word ต่อมาค่ะ everyone look at picture ค่ะ เขาจะมีการ point ชี้ไปที่อวัยวะหนึ่ง เป็นอวัยวะสำคัญสำหรับการฟัง listen listen แปลว่าฟัง นั่นคืออะไรเอ่ย นั่นคือหูค่ะ หูของเราจะมีกี่ข้างคะลูกสองข้าง แต่วันนี้teacher ขอเริ่มที่ใบหูแค่ข้างเดียวก่อน ใบหูภาษาอังกฤษพูดว่า ear ear e a r ear ear แปลว่า หู จากที่teacher บอกเมื่อสักครู่นะคะ ใบหูเรามีสองข้างใช่ไหมคะ ใบหูของเราสองข้าง ภาษาอังกฤษจะพูดว่า two ears two ears T W O E A R S two ears ใบหูสองข้างค่ะ ใบหูมีหน้าที่ในการรับฟังเสียงนะคะ Next word ไปที่คำศัพท์ต่อไปค่ะ Oh look at picture ค่ะ everyone ลองมองดูค่ะ จากภาพเป็นอวัยวะที่สำหรับดมกลิ่น มันคืออวัยวะใดเอ่ย นั่นก็คือจมูกนั่นเองค่ะ ในภาษาอังกฤษจะมีชื่อเฉพาะนะคะ ภาษาอังกฤษพูดว่า nose nose แปลว่า จมูกค่ะ N O S E N O S E nose จมูกค่ะ เป็นอวัยวะที่ใช้ดมกลิ่นได้กลิ่นนะคะ Next word คำศัพท์ต่อไปค่ะ Everyone look at picture ค่ะ มองจากภาพแล้วเด็กๆคิดว่าภาพนี้คือภาพอะไรคะ นั่นคือปากค่ะ ปากจะเป็นอวัยวะที่สำหรับเราพูดเปล่งเสียง แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เราทำไมคะ รับประทานอาหาร เวลาที่เด็กๆรับประทานอาหารจะต้องนำอาหารอร่อยๆเข้าปากใช่ไหม มีการบดเคี้ยวอาหารแล้วก็กลืนลงสู่กระเพาะอาหารใช่ไหมคะ นี่คือปาก ภาษาอังกฤษจะพูดว่า mouth mouth M O U T H M O U T H mouth แปลว่าปากค่ะ Next word นะคะ And in your mouth เด็กๆลองมองสังเกตนะคะ Look at picture ค่ะ เขา point ชี้ไปที่ไหนคะ ชี้ไปที่ฟันค่ะ ฟันภาษาอังกฤษจะพูดว่า teeth teeth T E E T H teeth แปลว่าฟันค่ะ ฟันจะเป็นอวัยวะที่แข็งแรงนะคะ เป็นการบดเคี้ยวอาหารก่อนที่เราจะกลืนลงสู่กระเพาะอาหาร ต้องเคี้ยวให้แรงก่อนนะคะลูก โอเค next word ค่ะ And everyone look at picture เมื่อสักครู่เราเรียนคำศัพท์เรื่องของ mouth คือปากไปแล้ว แต่คำนี้ไม่ได้พูดคำว่า mouth นะคะ อันนี้ในจุดนี้ teacher point ไปที่ริมฝีปาก ริมฝีปากจะมีคำศัพท์เฉพาะเหมือนกันค่ะ ภาษาอังกฤษพูดว่า lip lip L I P lip L I P lip แปลว่าริมฝีปากค่ะ Next word and in your mouth ในปากของเราเมื่อสักครู่teacher ได้บอกแล้วว่าจะมี teeth คือฟัน and และมีอะไรเอ่ย Everyone look at picture ค่ะ เขา point ชี้ไปที่ลิ้น ในปากของเราจะมีลิ้นค่ะ เป็นอวัยวะที่สำหรับรับรสชาติอาหาร รู้รสชาติว่าเอ๊ะเปรี้ยวไหมนะ เผ็ดไหมนะ ขมไหมจืดไหม เป็นอวัยวะสำคัญเหมือนกันนะคะ ภาษาอังกฤษจะพูดว่า tongue tongue T O N G U E T O N G U E tongue แปลว่าลิ้นค่ะ And everyone look at picture. This picture point ชี้ไปที่ไหนเอ่ย ชี้มาที่นี่ค่ะ What is this? เด็กๆทราบไหมคะว่านี่คืออะไร เขาเรียกว่าคางค่ะ ในภาษาอังกฤษจะมีคำพูดเฉพาะของเขาก็คือ chin chin C H I N C H I N chin chin แปลว่าคางค่ะ And next word นะคะ Everyone look at picture ค่ะ เขาชี้ไปที่ไหนคะ ชี้มาที่นี่ค่ะ This is cheek cheek นี่คือแก้มค่ะ C H E E K cheek cheek แปลว่าแก้มนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆคะ look at picture Teacher อยากให้เด็กๆนั้น repeat after teacher พูดตาม teacher ใหม่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้จะเป็นการ review word นะคะ about my face เป็นอวัยวะที่อยู่บนใบหน้าของเรา เราจะเริ่มที่อวัยวะแรกนะคะ ภาพแรกเลยนะคะ ปากค่ะ Everyone say mouth mouth ปากค่ะ Nose nose จมูกค่ะ Hair hair ผมค่ะ Tongue tongue ลิ้นค่ะ Head head ศีรษะค่ะ Eyes eyes ดวงตาค่ะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆมีดวงตาสองดวง two eyes two eyes Lip lip ริมฝีปากค่ะ Teeth teeth ฟันค่ะ Eyebrow eyebrow คิ้วค่ะ Chin chin คางค่ะ Cheek cheek แก้มค่ะ Ear ear หูค่ะ Two ears two ears ใบหูสองข้างนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ teacher ได้รีวิว word ให้เด็กๆ ทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้ว อย่าลืมกลับไปฝึกฝนบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้เก่งขึ้น แล้วที่สำคัญ if you don't say you cannot remember นะคะ ถ้าเด็กๆไม่พูด เด็กๆจะจำไม่ได้ พยายามฝึกพูดบ่อยๆนะคะ Listen and speak ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ Thank you for watching แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งต่อไป See you next time. Bye bye guys.